เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีวานนี้ หลังทรงเสร็จสิ้นพิธีเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรที่วัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีไปทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี โดยมีประชาชนจากหมู่บ้านเกาะวัดนิเวศที่บรรพบุรุษได้ย้ายมาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้นานกว่าหนึ่งร้อยปีและประชาชนจากหมู่บ้านและตำบลต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียง โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีจากท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติไปยังท่าเทียบเรือตำหนักแพพระราชวังบางปะอินเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต